อาตมาอธิบายได้ไหมล่ะ อธิบายแล้วพาทำได้ไหมล่ะเข้าใจไหม ปฏิบัติได้ผลจากอีก9ข้อนี้ไหมล่ะ อ้าวก็ได้ก็จริงอะสิ ก็ไม่ใช่ของเป็นหมันก็ไม่ใช่ของผิด มันก็เป็นของถูกสิ เช่นอธิบายว่า ข้อหนึ่งทาน ที่มีผลเป็นโลกุตระ อาตมาอธิบายได้ไหมล่ะ แล้วทานทุกวันนี้อาตมาถึงบอกว่าสอนทานกันไม่มีผลสอนทานกันเป็นวิบาก สอนทานเป็นสมบัติ ทานไม่มีสมบัติ คุณทานแล้วคุณยังไปสะสมสมบัติทานแล้วจะได้วิมานทานแล้วจะได้อันโน้นเราจะได้อันนี้อยู่ ทานต้องไม่มีแม้สาเปกโขก็อ้างอิงอีก พระพุทธเจ้าท่านตรัสสาเปกโขไว้ในสูตรไหน ในทานสูตร มหานิทานสูตร ก็อธิบายอ้างอิงพระปฏิปิฎกเล่มนี้แหละของพระสมณโคดมนี่แหละ มีใครอธิบายอย่างอาตมาบ้างล่ะ บอกว่าทานเนี่ย จะไปตั้งจิตผิด นะถ้าตั้งจิตผิด ยิ่งกว่าโจรฆ่าโจร อำมหิตโหดร้ายลำบากลำบน ต้องตั้งจิตให้ถูก อาตมาก็อธิบายหมดตั้งแต่สาเปกโขตั้งแต่ปฏิสัมพัทธ์จนกระทั่งถึงสันนิธิ จนกระทั่งถึงเกิดชาตินี้ชาติโน้นชาติหน้ามีวิมานอย่างกับธรรมชโยอธิบายนะ เละเทะไปหมดเลย ก็ขยายความมาจนหมดแล้วเป็นต้น ท่านอธิบายมาในสมาธิที่10ทานมีผล ยิตถังคือวิธีปฏิบัติ ยัญญพิธีต่างๆ ปฏิปทาต่างๆปฏิบัติแล้วละกิเลสจริงได้ผลจริง มันก็มีสามทานศีลภาวนา อันที่หนึ่งในสมาธิที่ก็ทานอันที่สองก็คือศีลหรือข้อปฏิบัติวัดปฏิบัติอันที่สามคือจิตมีผลได้ว่าภาวนาไหม หุตตัง จิตนี่ได้เจริญเป็นจริงไหมหุตตังคือจริง จิตนี่ละผลทานก็เกิดจิตลดกิเลสจริง ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติตามศีลตามวิธีปฏิบัติตันนันนี่ยิตถัง หรือยัญญพิธีต่างๆวิธีปฏิบัติต่างๆมันละกิเลสได้จริงไหมล่ะกิเลสได้เป็นผลหุตตัง สาม ทานศีลภาวนา ตรง สิ่งเหล่านี้เกิดจากข้อสี่สัมมาทิฏฐิข้อสี่กรรมสุกตทุกตานังกัมมานังพลังวิปากโก คุณจะปฏิบัติเป็นกุศลอกุศลได้ดีได้ชั่วเป็นโลกียะเป็นโลกุตระจากกรรมทั้งนั้นเป็นผลเป็นวิบาก จากกรรมทั้งนั้น เพราะฉะนั้นข้อ4ก็ไม่ต้องไปอธิบายยาว เพราะอธิบายอยู่อื่นๆอยู่แล้วว่ากรรมนี่แหละทั้งหลายทั้งแหล่กรรมเท่ากับกอดเนี่ย ก็ขยายความจนกระทั่ง จากนั้นคือโลกนี้และโลกหน้า ข้อ5โลกนี้ข้อ6โลกหน้า โลกนี้คืออะไรอาตมาก็อธิบายโลกนี้คือโลกโลกียะ โลกหน้าคือโลกต่อไปนี่คือโลกอื่นเนี่ยโลกใหม่นี่คือโลกโลกุตระ จะเป็นโลกอะไรอื่นก็ว่ากันไป แต่นี่หมายความว่าโลกนี้โลกนี้โลกหน้าอายังโลโกปโรโลโกแปลว่าโลกอื่นโลกใหม่โลกหน้านี่คือโลกโลกุตระแล้วอธิบายถูกไหมล่ะโลกียะโลกุตระเนี่ยฟังเข้าใจปฏิบัติเข้ามาสู่โลกใหม่ได้ไหมล่ะ ถ้าได้ อาตมาก็อธิบายโลกนี้โลกหน้าถูก แม้แต่มาตาปิตา แม่ความเป็นแม่ความเป็นพ่อ มาตาความเป็นพ่อปิตาความเป็นลูกหรือความเป็นสัตว์โอปปาติกะ ข้อ7 8 9ของสัมมาทิฏฐิส่วนข้อ10นั้นอาตมา โอ้โหเบ่งใหญ่เลยโพธิรักษ์ ข้อที่10นั้นอาตมาก็บอกแล้วว่าอาตมาแม่อวดตัวอวดตนใหญ่วันนี้ ไม่มีสาเถยจิตนะขอยืนยันว่าอาตมาไม่ได้อวดตัวว่าอยากใหญ่อยากโตแต่ย้ำยืนยันสำหรับคนที่ ชื่นใจชัดเจนเพราะไม่มีความ รังเกียจรังงอน มัน ศรัทธาเต็มเพราะว่าคนที่ไม่ศรัทธาเต็มคนที่ยังอคติคนนึง ก็ขออภัยอาตมาจำเป็น เพราะ ขออภัยวรรคตรงนี้ไว้ก่อนนะค่อยมาอธิบาย ไอ้นี่ก่อน พอไว้ไปที่ พระพุทธเจ้าแบ่งคนไว้3ประเภท60 60 60 60นี่คือ3เศร้า20 20 20 3 3 3 60 60 60คน60นี้ประเภทหนึ่งฟังธรรมะที่เป็นโลกุตระของพระเจ้าแล้วฟังแล้วเสร็จอาเจียนเป็น โลหิตร้อนพุ่งออกจากปากตาย หมายความว่าฟังแล้วเนี่ย ตก ตายจาก สัจธรรมอันนี้ไปเลย คนนี้ไม่หันกลับมาเลยไม่ดูดำดูดีกันเลย สอง เป็นพวกที่ ฟังแล้ว ลาสิกขาบท แต่ก่อนก็ ศรัทธาเหมือนกันเนาะ พอเชื่อพอฟังแต่พอฟังอันนี้แล้วโอ้โหไม่ไหวถอนทับนี้เลย 120แล้วนะ60 60แล้วนะ ส่วนอีก60นั้นได้บรรลุเป็นอรหันต์ ได้1ใน3หายไป2ใน3พระพุทธเจ้าท่านตรัสละเอียดถึงขนาดนั้น